โอเค ขอบคุณมากเลยนะที่วันนี้มาเล่นบ้านฉันน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพอดีฉันก็อยากมาเล่นบ้านเธออยู่แล้ว
อืม โอเคเออ
เออพิมพ์แล้ว
หืม
วันนี้เธออยู่คนเดียวกับเราสองคนเหรอ
ใช่ ก็มีแค่เราสองคนนี่แหละ เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ไปทำธุระข้างนอก ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
อ้าวแล้วมันจะปลอดภัยเหรอพิมพ์
แม่ไม่ต้องห่วงนี่ ฉันเจ้าของบ้านล็อกประตูหมดทุกบานแล้วไม่มีใครเข้ามาได้แน่นอน เฮ้ย ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
แพร เออเธอได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม เอ๊ะ
แต่เราก็อยู่กันสองคนนี่
เฮ้ย งั้นแพรเราไปดูกัน
เออ
อืม เฮ้ยแพรนั่นมันโจรนี่นา
เฮ้ยพิมพ์แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงถ้างั้นต้องเจอวิธีเอาตัวรอดเมื่อโจรบุกบ้าน เปิดเสียงหวอ
เฮ้ยพิมพ์เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เฮ้ย รู้แล้วเอางี้งั้นอะเราอาจจะต้องหลอกโจรว่าตำรวจกำลังมาก็คือเดี๋ยวพอฉันสะกิดเธอนะ เธอก็จะต้องเปิดเสียงหวอ แล้วโจรนะก็จะนึกว่าตำรวจกำลังมาแล้วโจรก็จะเผ่นไปไงโอเคนะเดี๋ยวเรามายืนรอกันตรงนี้
เปิดเสียงหวอ
เออใช่ไงทำไมล่ะอ่ะไม่เป็นไรเงียบๆกัน
โอเคโอเค
เฮ้ยห้องนี้ไม่มีของมีค่าเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะโจรโจร
มาหยุด
ฮึนี่แกไม่มีทางเอาของบ้านนี้ไปได้หรอกจะบอกให้
เอาของมีค่าให้ฉันมา
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้
ถ้าเธอไม่ให้ฉันฉันจะฆ่าเธอ
ฮะอ่ะแน่จริงเอาซิอย่างนี้ฉันก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าฉันโทรเรียก้ตำรวจแล้ว
โอ ย ตำรวจยังไม่มาเลยอ่ะ
ไปเลยอืม อันน่ะเสียงรถ
<laughs> ไหนตำรวจเนี่ยเสียงรถไอติม
แพ้เธอเปิดอะไรของเธอเนี่ยฉันบอกให้เธอเปิดเสียงหวอไม่ใช่หรอ
เสียงรถไอติมวอไม่ใช่หรอ
โอ๊ยแพ้
แกโดนแน่
หลอกผี
พิมพ์ทำไงดีอะโจรจะบุกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยฉันรู้แล้วงั้นเราต้องหลอกผีโจรน่ะน่าจะกลัวผีเรารอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปหยิบอุปกรณ์มาก่อน
ทำไมห้องนี้มันมืดจังอ่ะ
เอาลูกฉันคืนมา เอาลูกฉันคืนมา
นี่มัน
โอ้โห เห็นแบบนี้ยังไม่รู้อีกแล้วว่าคืออะไร
พ่อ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 เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ ผีสิ
อ่ะผีเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเรามีพระนี่ โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อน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 ฮ่าพี่หนีไปแล้ว ขโมยของที่อยู่ในบ้านนี้เลย
ร้อนร้อนร้อน
พิมพ์แล้วเราจะวิ่งหนีพระทำไมอ่ะ
เออนั่นสิ สู้กับโจร
เฮ้ยพิมพ์ทำยังไงดีอ่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วอืมแพรเราต้องหาอาวุธป้องกันตัว เฮ้ยไปหยิบท่อเหล็กแถวนั้นมาเร็วเร็ว เร็วอ่ะเธอใช้อันนี้ป้องกันตัวไปในแพรถ้าโจรมันจะทำอะไรอ่ะแล้วเราฉันจะใช้อันนี้ขู่โจรทำท่าอย่างนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราขู่มันอย่างนี้ว่าเดี๋ยวฉันจะตีเธออย่างเงี้ยมันต้องหนีไปแน่เลยไปฮะย่องย่องเฮ้ย มาโจรถือรอไว้เลยแพร
โอ้ย
อย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เธอเห็นไหมอาวุธฉันมีอาวุธนะนี่แท่งเหล็กอันนี้เป็นไงฟาดไปหัวแตกเลย
ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเปิดเดี๋ยว ผิดด้านโจร โอ๊ย ไม่ใช่ หันกลับมาด้านเนี้ยถูกแล้ว
ย่า
ไม่ใช่มันผิดทาง
ย่า
โอ้ยไม่ใช่ต้องอย่างนี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยแล้วฉันจะไปช่วยโจรทำไมเนี่ย ธรรมะเข้าคม
เฮ้ยพิมพ์ทำไงดีอะโจรมีอาวุธด้วยอะจะฆ่าเราแน่เลยอะ
ก่อนก่อนฮึ โอ้ย เฮ้ยเอางี้แพร นี่เชื่อฉันนะไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นโจรก็ตามยังไงจิตใต้สำนึกเขาก็ยังอยากจะเป็นคนดีอยู่ดี
จริงเหรอพิมพ์
จริงคอยดูนะ
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยเอาเงินมาทั้งหมด
หยุด โยมใจเย็นๆนะโยมอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลงอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะโจรนี่คือรู้มาโยมกลับตัวเป็นคนดีเถิดเป็นคนดีพ่อแม่เนี่ยจะได้แบบอุ้ยดีใจภูมิใจในตัวลูกชายพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์แล้วเธอก็จะได้ขึ้นสวรรค์ด้วยนะโยมอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบว่าโยมอ่ะลักขโมยแบบเนี้ยมันไม่ดีมันเป็นบาปนะโยมโอ้ยน่ารัก
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หยุดแพ้ นี่มันแบบว่าอันนี้ห้ามฆ่าสัตว์เอาแบบห้ามลักขโมยสิ
ฉันไม่รู้ฉันทำได้แค่นี้
ให้ฉันฆ่าเลย ใจเย็นๆนะโยมโยมมันจะเป็นความผิดเป็นความบาปถ้าเกิดว่าเราลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะโยมโอ้ยไม่ดีไม่ดีตายไปไปอยู่ที่ไหนไปตกนรกเป็นบาปนะจะไปเข้ากระทะทองเหลืองโดนน้ำมันลวกโดนน้ำมัน
กระทะทองแดงไม่ใช่เหรอพิมพ์
เออเหมือนกันแหละทองแดงทองเหลืองอ่ะแล้วก็จะโดนน้ำมันลวกแล้วก็จะมีคนเอาแหเนี่ยมาทิ่มเราทิ่ม
งั้น อ๋อ
อ๋อเอาห้องทิ่มเราทิ่มทิ่มมาแล้วมันก็จะร้อนมากเลยนะโยมโยมต้องใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าทำผิดเลยนะโยมอ่ะเดี๋ยวท่องสวดให้ฟัง
นะโมตัสสะภะคะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
<laughs> นอนแล้วเหรอ จะได้ขโมยของมีค่าทั้งหมดอยู่ในบ้านนี้เลย
กับดักเฮ้ย
พิมพ์เราจะทำยังไงดีอะ
นี่กาวตาช้างเราจะวางกับดักใส่โจรไงนี่เอาแพ้อ่ะเธอหยอดกาวตาช้างไว้ที่พื้นนะแล้วพอโจรเดินมาใช่ไหมเฮ้ยมันก็ติดเท้าเท้ามันก็จะโดนกาวแล้วมันก็จะไปไหนไม่ได้ทีนี้เราก็จัดการมันเลยหยอดเลยหยอดเลยอืม เออดีมากเอาหยอดทั่วๆเลยนะเสร็จยังแพ้
พิมพ์หยอดเสร็จแล้วเหนื่อยมากเลยฉันนั่งพักกันนะ
เออ เดี๋ยวเธอนั่งที่ไหนล่ะ แพ้ เธอนั่งไปเลยเหรอ
ไงก็ฉันเมื่อยอ่ะ
เฮ้ยเธอหยอดบริเวณแพ้ อ๋อเธอนั่งลงไปเดี๋ยวจะเจอแพ้เธอลองลุกดูไหม
ได้
อ่ะ
เฮ้ยพิมพ์มันลุกไม่ขึ้นนะ
โอ้ยแพ้เธอติดกับดักตัวเองเลย ดราม่า
โอ้ยพิมพ์จะทำยังไงกันดีอะ
อ๋อฉันรู้แล้วมานี่มายืนตรงนี้เอางี้งั้นเธอก็แค่เล่นตามน้ำฉันไปนะโอเคไหมเดี๋ยวฉันจัดการเอง มาเออนั่นแหละมาโอเค นะ
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยอยู่นะนี่คือการจุน
ปล้น
เอ้ย เออปล้นก็ปล้นเออเอาเงินมาให้หมด
นี่บ้านฉันยากจนไม่มีเงินไม่มีทองอย่าปล้นฉันเลยนะโจร แม่ฉันก็ป่วยน้องฉันก็หนีออกจากบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไง ฉันไม่มีเงินไม่มีทองอย่ามาปล้นฉันเลยสงสารฉันเถอะ โจรเธอเป็นอะไรอ่ะ
ชีวิตฉันเศร้ากว่าเธอ ฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีน้องไม่มีปู่ย่าตาตายฉันมีแค่หมาตัวหนึ่ง
ฮะแล้วใครเลี้ยงดูเธออย่าบอกนะว่าหมา
แต่หมาตัวนี้มันตายแล้ว
เอาแล้วมันเป็นอะไรตายล่ะ
เออมันกินขี้ตัวเองจนตาย
น่าสงสารมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ฉันไม่มีหมาและฉันจะต้องปล้นคนนะ
น่าสงสารมากเลย จนถ้างั้นฉันปล้นบ้านนี้เล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้างั้นอยู่บ้านนี้ไปเลยเดี๋ยวฉันเก็บข้าวของฉันออกไปเอ้ยไม่เก็บเลยเธออยู่บ้านนี้ไปเลยเราออกไปกันเถอะโอเค แกล้งเป็นโจร แพรฉันมีวิธี ยังไงอะ นี่อ๋อเอ้ย ฉันเหมือนหรือยัง เธอจะไปเล่นสกีเหรอ ไม่ใช่ ฉันจะเป็นโจรฮะ เฮ้ย เล่นตามน้ำฉันไป
จ้า ใครอ่ะ
อ้าวแล้วนายเป็นใครล่ะ
ฉันก็เป็นโจรไงไม่เห็นเสื้อฉันเหรอ
โอ้แล้วทำไมต้องใส่เสื้อแบบนี้ให้คนอื่นรู้ว่านายเป็นโจรด้วยเรา
เออนั่นสิเดี๋ยวนะ มันคือแพลตฟอร์มของโจรไงแต่ว่าเธอคือใครอ่ะ
โอ้ยฉันก็เป็นโจรเหมือนกัน
แล้วแล้วไหนชุดอ่ะ
เฮ้ยก็ โอ้ยนี่ไงก็เป็นโจรแล้วนี่ไงแค่นี้ก็เป็นโจรแล้วเป็นโจรรูปแบบใหม่ไม่ต้องใส่ชุดแบบนี้ละนี่เธอจะมาปล้นใช่ไหม
ช่วยฉันกลับไปปล้นกันนะ
หยุด ไม่ต้องปล้น
ทำไม
ก็เพราะว่าฉันน่ะสำรวจกันมาแล้วใช่ไหมบ้านเนี้ยไม่มีของมีค่าอยู่เลยไม่ได้เก็บเงินสดไว้เลยด้วย
ฉันไม่ได้มาขโมยเงิน
เอองั้นพวกแบบว่าทองเครื่องประดับใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าถ้างั้นแบบว่าพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอแบบตู้เย็นแบบว่าทีวีอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ หรือว่ารถที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี
ไม่ใช่
ฮะ แล้วนายมาขโมยอะไรอ่ะ
กางเกงใน
เฮ้ยโจรโรคจิตนี่ ติดโควิด พิมเธอมีแผนไหมอ่ะ รู้แล้ว ฉันรู้แล้วเดี๋ยวจะเธอตามน้ำฉันเหมือนเดิมนะอ่ะมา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 
ย่า
หยุด โจรหยุดเดี๋ยวนี้
ทำไม
นี่คิดดีๆก่อนสิก่อนที่จะมาปล้นบ้านฉัน
เอาเงินมาทั้งหมด
หยุด นี่รู้ไหมว่าพวกเราสองคนนะติดโควิด <laughs> เนี่ยเป็นลงปอดแล้วด้วยเป็นระยะแพร่เชื้อกำลังจะตายอยู่แล้ว ฮ่าชิวฮ่าชิวฮ่าชิว
ฉันไม่กลัวหรอก
ฮะทำไมถึงไม่กลัวโควิดล่ะ
เพราะว่าฉันก็ติดโควิดเหมือนกัน
ด่าโจร
หยุดนะเอาเงินมาทั้งหมด
นี่เจ้าโจรหยุดเดี๋ยวนี้แกนั่นแหละหยุดแหม เงินเนี่ยบ้านหลังเนี่ยฉันก็เป็นคนซื้อใช่ไหมใช่เราทำงานมาด้วยกันใช่ไหมใช่นี่หยดทุกหยดเหงื่อของฉันมันก็กลายไปเป็นเงินแล้วฉันก็ซื้อของในบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองถูกไหม นี่แล้วอยู่ดีๆเธอเดินเข้ามาจะมาปล้นแบบนี้มันดีไหมไม่ดีเห็นไหมโอ้โหเธอเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ใจไม่ดีวันหลังหัดทำงานทำการบ้าง
เอ้ยได้ปิดไปแล้วฉันก็กลับก่อนนะบาย
ไปเลยไปไปเลย เฮ้ยได้ผลเย้ ว้าว